กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้มารีวิวเกมเก่าเก๋ากึกนะฮะ Monster Tower ภาค 2 นั่นเองซึ่ง เป็นเกมมือถือญี่ปุ่นมาก่อนนะครับ เปิดให้บริการมา 2 ปีกว่าแล้วด้วยนะซึ่งตอนนั้นเราก็เคยรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในเวอร์ชันญี่ปุ่น คลิปนี้เอากลับมาใหม่ครับ เพราะว่ามันเปิดภาษาอังกฤษแล้วไง ก็เลยโอเค กลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยมันเล่นใน BlueStacks ไม่ได้ แล้วก็Mobizen ยังไม่เกิดนะครับ ก็เลยอัดหน้าจอมือถือไม่ได้ ก็เลยเอากล้อง DSLR มาตั้งอัดโง่ๆอย่างนั้นอ่ะคุณภาพมันเลยไม่ค่อยดีนะก็เลย กลับมาอัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย นี่คือหน้าตาของเกมนะครับ จุดเด่นของมันเลยคือ 18 บวกเท่านั้นแหละ 16 <laughs> บวกแล้วกันมันไม่ได้ถึงขั้น X อะไรขนาดนั้น สามารถที่จะล็อกอินด้วย Facebook Google Plus อะไรได้เลยเต็มที่นะครับ แล้วผมก็ลืมบอกตอนเข้ามาในเกมอ่ะมันจะมีให้เลือกนะ ว่าจะ เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือเซิร์ฟอเมริกาถ้าเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะมันก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นเองนะครับให้เห็นคนโหลดเกมนี้ไปล้านกว่าไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันรวมกับของเก่าด้วย นะฮะเอาละนี่คือ interface ของเกมนี้นะฮะมาดูระบบโอ้โห ไม่ได้ล็อกอินวันเดียวคน add มากันตึมเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยไปรับกันละกันนะฮะนี่คือ interface ของเกมนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีอะไรมากมายนะ อันบนก็เป็นเลเวลของเรา แล้วก็นี่ก็เงิน cash นะครับ นี่ก็กิจกรรม นะครับ แล้วก็เกมนี้ก็จะมีการลุยแบบ raid boss ด้วยนะครับนะนี่ก็คือตัวละครหลักของผมนะฮะ นี่ก็เดี๋ยวพาไปลุย ต่อสู้ก่อนแล้วกันนะฮะ จะได้เห็นบรรยากาศ เดี๋ยวเราค่อยไปดูส่วนอื่นกันนะครับอ่ะ Tower คือการลุยของเกมนี้นะครับ อันแรกสุดก็คือ r.tower อันนี้นะครับ r tower เนี่ยก็จะเป็น dungeon ตามเนื้อเรื่องก็เมื่อเคลียร์แต่ละอันก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะฮะก็ค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆนะครับก็มี dungeon ให้ทำมากมาย นะฮะแล้วก็มีอีเวนท์ที่เป็น dungeon เป็น dungeon event อะหอคอยอีเวนต์นะฮะก็สังเกตว่าจะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะ ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ เราสู้กับใครอ่ะเรามีโอกาสได้คนนั้น อย่างเช่นคำว่า get เห็นไหมครับ ผมก็ได้มาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอยากได้ใครอ่ะก็แค่ลงหาบ่อยๆบ่อยๆนะฮะดวงดีก็สักวันก็คงได้นะครับ อันสุดท้ายเป็น Evo Tower นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็น dungeon ประจำวันนั่นแหละ จะ drop พวกของที่เป็นวัตถุดิบให้ monster ของเราเนี่ย Evo นั่นเอง นะครับนี่ก็จะเป็นหลักๆก็จะมีเท่านี้แหละก็3 dungeon นะครับรวม raid boss ด้วยก็เป็น4 dungeon นะฮะ raid boss ก็จะมี 2 ประเภทคือลง dungeon แบบนี้แหละ แล้วก็มีโอกาสเจอกับ เป็น world boss อะไรเงี้ยจะมาประมาณดึกๆหน่อยจำวันไม่ได้แล้วนะเอ้ยจำเวลาไม่ได้แล้วแต่ก็มีนะครับให้ล่าเอาละเดี๋ยวเรามาลองสู้กันแล้วกันนะครับผมขอสู้คนนี้แล้วกันเนื่องจากว่าคนนี้สุดยอดมาก อยากได้จริงๆ แต่ยังไม่ได้เลยนะครับ พอเราจะสู้เนี่ยมันก็มีให้เลือกเพื่อนก็เหมือนเกมอื่นนั่นแหละ แล้วดู monster ของเพื่อนเรานะ กดค้างไว้ดูได้ครับ เป็นไงครับ เนี่ยแหละครับ เกมนี้ก็คือสาวๆเนี่ยก็จะแนวเนี้ยแนวเนี้ย แนวเนี้ย นะแนวเนี้ยสาวๆแต่ก็ไม่ได้เป็นแนวนั้นซะทั้งหมดแนวอื่นก็มีนะฮะก็ที่ผมบอก16บวกก็อย่างนี้แหละครับ นี่นะฮะและจริงๆจะมีให้เลือกคู่หูด้วยนะเนี่ยเทียน่านะครับ เป็นคู่หูของเรานะฮะเทียน่าคนนี้เลยนะฮะเมื่อเข้ามาในเกมเนี่ยเราจะแต่งตัวให้เทียน่าได้3รูปแบบก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอ่ะชอบอะไรก็เลือกกันนั้นนะฮะ อ่ะบวกก่อนบวกก่อน อธิบายกันมาเยอะแล้วบวกเลยนะฮะนี่ โชว์ Battle Start ครับวิธีเล่นก็ มันจะมีเกจเห็นไหมกดให้ตรงสีเหลืองนะครับแค่นั้นแหละเล่นแค่นั้นแหละครับ <laughs> ไม่มี auto มีอะไรทั้งสิ้นนะต้องกดเองนะครับ เล่นแค่นี้แหละ ถ้าเกิดเรากดพลาดจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะศัตรูจะโจมตีเราก่อนเป็นไงครับอยากได้ใช่ไหมครับผมนี่โคตรอยากได้เลยแต่ยังไม่ได้สักทีนะ สังเกตนะก็จะมีเรื่องความเร็วนะฮะไม่เท่ากันด้วยพยายามกดให้มันตรงสีเหลืองตลอดเราจะได้เป็นฝ่ายโจมตีก่อนและจะได้โบนัส damage ทุกครั้งครับ มีได้โบนัส damage ทุกครั้งนะครับสมมติเราโดนตีเลือดจะหมดก็เนี่ยครับ potion heal ได้ นะ heal ได้ จัดไปนะครับผ่านเรียบร้อยแล้วครับเมื่อไหร่จะได้นะอยากได้จริงๆอันนี้ไม่ได้นะครับถ้าได้นี่จะเห็นเลยว่าเป็นวงๆนะครับนี่เจอเพื่อนนะ add ไหมไม่ add นะ <laughs> นี่แหละการเล่นเกมนี้นะครับก็แค่นี้แหละเพราะนั้นการเล่น สามารถเล่นได้ทั้งวันอ่ะก็ค่อยๆผ่านด่านผ่านด่านผ่านด่านไปได้เรื่อยๆอยากได้คนไหนก็ลงซ้ำๆอย่างผมเนี่ยลงเป็น10ครั้งแล้ว dungeon เนี่ยยังไม่ได้สักที นะครับแล้วก็มันจะมีเรื่อง quest ด้วยนะเนี่ยมีตัว Q นำหน้าคือ quest นะครับ กดเข้ามาดูเลยแล้วกัน quest มันก็จะมี2แบบคือ Tower Quest นะครับอันนี้ก็จะเป็น quest ที่ตามเนื้อเรื่องอ่ะตามเนื้อเรื่องนะครับอันนี้คือเทียน่านะครับคู่ของเราที่ผมบอกว่ามาถึงจะเลือก เครื่องแต่งกายของเธอได้3แบบนะครับที่ผมเลือกอันนี้ท่านผู้ชมคงจะรู้แล้วเพราะอันนี้คือใส่น้อยชิ้นที่สุด นั่นแหละนะ ก็จะมี quest นะฮะเป็นเรื่องนะครับ แล้วก็จะมี quest ประจำวันนะ Daily Quest ซึ่งจะมี quest ได้ทำ5อันนะครับก็อย่าลืมมารับนะครับ Daily Quest ต้องรับเองนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ EXP ทั้งนั้นแหละแล้วก็บางอันก็จะได้ item มาด้วยนะครับ item ที่เป็นธาตุแบบนี้นะครับก็มี item ธาตุนี่โอ้ไว้ใช้หลายอย่างมากนะครับ โอเคนะขอจบการต่อสู้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กลับมาที่ lab ก่อนนะฮะ lab นะฮะก็สังเกตว่าจะมี option อยู่ด้านล่างหลายอันนะครับ Gift Box ก็ตรงๆนะก็จะเป็นของขวัญเวลาได้ก็มารับที่นี่นะฮะแล้วก็มี shop นะครับซึ่งสามารถซื้อเงิน cash ได้ซื้อ potion มาเติมได้หรือว่าจะขยายช่องเก็บ monster นะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยแทบจะเก็บ monster ไม่ได้เลยนะ กดให้ดูก็ได้นะครับกดที่รูป monster ได้เลยนะ คือเราจะมีแค่6ช่องเท่านั้นก็คือเป็นทีมหลักเรา3ตัวไปแล้วแล้วก็ทีมหลักเราเนี่ยคือ main monster ใช่ไหมสามารถที่จะติด เรียกว่าอะไร monster รองให้กับตัวละครได้นะครับ ก็เป็น sub monster ก็อีก 3 ตัว จบแล้วแค่นี้ เนี่ยแหละได้แค่ 6 ตัว <laughs> ได้แค่นั้นแหละครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ขยายช่องก็จะจัดได้แค่นี้เลยนะครับ ถ้าเกิดจะเอาคนอื่นมาก็ต้องทิ้งคนอื่นไป อย่างเช่นผมจะเอาคนอื่นมาผมก็ต้องทิ้งไอ้นี่ไป เท่านั้นเองนะครับ วิธีการจัดการพวกเหล่า monster ของเราก็แค่กดค้างไว้นะครับ เนี่ยก็จะมีเห็นไหมdelete ก็ทิ้งนะฮะ แล้วก็มี train คือการอัปเกรดเลเวลนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้พวกนี้ครับ ขอเรียกมันว่า มันคือเหรียญอะเหรียญของ monster ในเกมนี้ ซึ่งเวลาเราได้ monster มาเราจะไม่ได้เป็นตัวนะครับ จะได้เป็นเหรียญมาก่อน แล้วเราก็ต้องใช้พวกธาตุเนี่ยจำนวนหนึ่งในการเรียกออกมานะครับ แล้วก็เวลาอัปเกรดเช่นเดียวกันก็ต้องใช้ธาตุพวกเนี้ยในการอัปเกรดนะครับ เนี่ยกดได้เลยนะฮะ ระดับความ rare เกมนี้ก็สีฟ้าจะกากสุดนะครับ ไม่ใช่สีขาวนะ <laughs> สีฟ้ากากสุด น่าจะเป็นฟ้าเขียวนะฮะ แล้วก็เหลืองนะครับ แล้วก็แดงสุดท้ายนะครับ สีขาวนะครับ ผมโชคดีมากผมได้สีขาว เป็นบอส dungeon แรกนะฮะ ก็เป็นในระดับ Legendary เลยนะฮะ เอา unique unique นะฮะ unique Legendary รู้สึกจะสีแดง ใช่ Legend นะฮะ ก็สีขาวอาจจะโหดที่สุดนะครับ เกมนี้ สีอาจจะไม่ได้เรียงเหมือนเกมอื่น เกมอื่นสีขาวนี่กากสุดใช่ไหมไม่ใช่ครับเกมนี้ เกมที่สีขาวคือเทพสุดนะฮะขาวๆเทาๆอ่ะ เออ นี่แหละถ้าเกิดจะ train ก็กด start train ได้เลยเลเวลก็จะขึ้น นะครับ แล้วก็มี evo แน่นอนครับ ก็คือต้องเก็บเลเวลให้ตันก่อนนะครับ นี่คือปกติของผมนะฮะ wizard นะครับ ก็หาของตามที่กำหนด ซึ่งหาตาม dungeon ประจำวันนะฮะไอ้พวกนี้มันจะมาสุ่มแต่วันจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูแล้วกันเข้ามาล่าให้ได้ทุกวันก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็จะมีบอกด้วยว่าต้องใช้ธาตุเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องเลเวลตันด้วยนะ ไม่งั้น evo ไม่ได้อยู่ดี นี่คือร่างอัปเกรดนะครับ Elder นะครับ สังเกตว่าเซ็กซี่ขึ้นเห็นไหมดูเซ็กซี่ขึ้น ดูมี prop มีอะไรเยอะขึ้น และก็จะสามารถอัปเกรดไปอีกร่างหนึ่งได้นะครับ คือมันมีทั้งหมด 3 ร่างนี่ไง normal elder แล้วก็ master นะฮะ ก็คือจะมี 3 ขั้นทุกตัวเลยนะทุกตัวเลย ก็ลองมาดูได้ครับว่า monster สาวๆของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรมากขึ้นนะฮะ ใส่เสื้อน้อยลงหรืออะไรก็ไม่รู้ไม่รู้นะเกมนี้ 16 บวกนะฮะไม่ใช่ 18 บวกเส้น 18 บวกนี่อาจจะเห็นอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะ อ่ะ นี่ก็คือหน้าจอ interface นะครับ เมื่อกี้พูดถึง shop ใช่ไหมแล้วก็พูดถึงเรื่องของ deck ของตัวละครไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่เหลือคือมี friend ระบบเพื่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งมีดูเพื่อนได้นะครับจำนวนเพื่อนที่เราจะรับได้นี่ก็คืออยู่ที่เลเวลของเราอะเลเวลยิ่งสูงก็ยิ่งรับได้เยอะ นี่คือคน add มาหาผมเต็มเลยเห็นไหมเออ เห็นผมเทพไม่ได้นะฮะก็รับไปหน่อยแล้วกัน แล้วก็จะมี search friend นะครับ คือหาเพื่อนใส่ชื่อเล่นไปนะฮะ แล้วก็ message box คือคุยกันได้นะ ส่ง message หากันได้นี่ไง ส่ง message หากันได้นะครับ ส่วนเพื่อนมีไว้ทำอะไร นอกจากที่จะเอาไปช่วยลง dungeon แล้วก็ไม่มีอะไรนะ มันไม่ได้ส่งของไม่ได้อะไรหากันได้นะครับ ก็นั่นแหละ ต่อมาระบบ mix นะครับ ซึ่งอันนี้คือเอา monster มาผสมกัน ซึ่งเรายังไม่ได้อะไรอ่ะ เรายังไม่มีแบบแปลนอ่ะ แบบแปลนมันต้องหาจากพวกกิจกรรมเอยอะไรเอยนะฮะ มันก็จะสามารถเอา monster 2ตัวมาผสมกันได้นะครับ ก็จะได้เป็นตัวที่เก่งขึ้น อ่ะมีกาจะปองอ่ะ เกมนี้นะ กาจะปองก็มี 2 อันคือแต้มเพื่อนกับใช้เงิน cash นะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมมาเล่นแรกๆนะ โอ้โห ได้โคตรง่าย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตั๋วด้วยนะเนี่ย ถ้าดูตรงนี้นะครับ free gacha ticket เนี่ย ถ้ามีเลข1แสดงว่าเปิดได้แหละ คือแรกๆเนี่ย level up ปุ๊บได้แล้ว1ใบ level up ปุ๊บได้แล้ว1ใบ แต่หลังๆมาไม่ค่อยได้แล้วนะหรือจะเปิดด้วยเงิน cash ก็ได้30 cash นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ rate ของการได้พวกเนี้ยมันไม่ได้ยากเท่าไหร่ นะครับต่อมา summon นะฮะก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปคือดิจิมอนมาจากไหนวะ <laughs> สงสัยรีวิวดิจิมอนไว้เยอะนะหลายคลิปจัดนะครับติดมา ก็พวก monster พวกนี้ก็อย่างที่ผมบอกเวลาเราได้มาเนี่ยเราจะได้มาเป็นเหรียญใช่ไหมครับได้มาเป็นเหรียญถ้าอยากจะจ้างหรือสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ กดที่ summon ได้เลยนะครับ แต่ดูนิดนึงนะครับว่าใช้ธาตุเท่าไหร่ สังเกตธาตุผมบานนะฮะบานมาก แล้วธาตุหาจากไหนล่ะ นอกจาก quest แล้วนี่แหละครับ เลื่อนมาที่ field เนี่ยครับมันก็จะมีธาตุให้เราเก็บ แล้วก็จะมี energy ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก่อน level up ก็อย่าลืมมาเก็บนะครับ เก็บนี่ก็มีโอกาสติด critical ได้ทีละหลายอันด้วย ไงก็อย่าลืมมาเก็บกันนะครับเลเวลจะ up อะไรก็มาเก็บนะครับเห็นไหมไหน critical แล้วเห็นไหม critical แล้วนี่ได้เยอะนะฮะ คือ ควรจะเก็บท่าไหนบอกไม่ได้หรอกอยู่เดียวว่าเรามีเหรียญตัวเทพตัวไหนอ่ะแล้วเราก็จะไปเน้นเก็บอันนั้น เพื่อที่จะ up level ของเธอหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะ อ่ะนี่แหละก็ระบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ option นะครับ อันนี้ต้องพูดครับไม่พูดไม่ได้นะครับ เมนูนะฮะ เมนูก็อันแรก user info นะครับ ก็บอกรายละเอียดทั่วไปของ ID gallery คือรูปภาพนะครับก็คือคล้ายๆกับว่าเป็นสะสมอ่ะ สะสมว่าตอนนี้เรามีใครบ้างแล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีก็กดไม่ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฉากหลังได้นะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะเนี่ย ก็สามารถที่จะซูมซูมไม่รู้ได้ป่ะนะ เล่นใน BlueStacks จำไม่ได้แล้วนะก็สามารถปิดเนี่ยดูอย่างนี้ได้นะครับ ท่านผู้ชมคงนึกออกใช่ไหมครับว่ามันเอาไว้ทำอะไร <laughs> นะ แล้วก็นี่เทียนา room นะฮะก็เป็นคู่หูของเรานะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เธอได้นะครับ ตอนนี้ผมก็มีแค่ 2 ชุด มันได้มาจาก quest นะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่ามันจะเลือกชุดเริ่มต้นได้ 3 ชุด ก็แล้วแต่จะชอบเลยว่าจะเลือกชุดไหนนะครับ แต่ผมมีชุดนี้นะฮะแล้วก็มีแกลเลอรี่อันนี้ก็คือเป็นให้เทียนาเป็นคนโพสต์นั่นเองจะโพสต์ท่าอะไรบ้าง แบบนี้เป็นต้น แบบนี้เป็นต้น เป็นไงครับ <laughs> แล้วก็แบบนี้เป็นต้นนะฮะท่า pose นี่อาจจะยังน้อยหน่อยนะครับ ถามว่าอีกมันจะมีเพิ่มท่า pose ไหม ผมคิดว่าคงไม่มีแล้วล่ะเกมเปิดมาตั้ง2ปีแล้วนะฮะก็คงไม่มีแล้วล่ะมันก็มีอยู่แค่4ท่านี้มาตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังได้ นะก็แล้วแต่นะครับ อยากจะทำอะไรก็ทำฮะนี่ปิดเปิดอะไรนี่นะจะตั้งเป็น BG อะไรก็เต็มที่ครับทำได้ เนี่ยแหละนะครับ เป็นห้องของเทียน่านะครับ อย่าเข้ามาเยอะนะ เข้ามาบ่อยไม่ดีนะครับ เสียสุขภาพนะฮะ <laughs> ต่อมาก็มีพวก achievement แล้วก็พวก option นะครับอะไรอย่างนั้นนะฮะ ก็มีเปลี่ยน password ได้ด้วยนะจริงๆเรา login ด้วย Google Play อ่ะทุกอย่างจบแล้วไม่ต้องมายุ่งกับพวกนี้ก็ได้ นะครับ ก็เนี่ยแหละก็คร่าวๆนะฮะก็ถ้าเกิดใครมี คูปองหรือ item code เนี่ยได้มาจากวิธีไหนก็แล้วแต่ก็มาใส่ที่นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรละ นะก็เนี่ยแหละเกม MonTowers 2 นะครับ เกมจากของเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะแปลภาษาอังกฤษเรียบร้อย แต่ผมจำไม่ได้นะว่าแปลเมื่อไหร่ แต่คือมันแปลแล้วนะครับ ประกอบกับ ผมต้องการจะรีวิวใหม่ด้วยนะฮะ แล้วก็มีเพื่อนๆ อยากจะให้รีวิวใหม่ด้วยนะฮะเพื่ออัปเกรดคุณภาพวิดีโอ จัดไปครับทำให้เรียบร้อยกับเกมนี้ครับ MonTowers 2 นะฮะ อย่าเข้ามาส่องภาพสาวๆบ่อยนะครับ เสียสุขภาพนะครับ หนุ่มๆทั้งหลายนะฮะ ก็อันนี้ก็ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะ ใครมี monster ตัวเทพๆสวยๆ หรือ XX มากกว่านี้ก็ แจ้งเบาะแสกันได้ครับว่าหาเธอได้ที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปตามเก็บให้ครบเลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ